ร้องเพลงเหรอ
เบาๆเบาๆจะได้
ป๊าป๊า ก็
อร่อยไหม อืม แบ่งกันกิน แบ่งกันลูกแบ่งกัน สวัสดีค่ะทุกคน อยู่กับพวกเราอีกแล้วนะคะ
แล้วก็กดตูดแล้วก็กดติดตาม
กดตูดกดติดตามมีที่ไหนแล้วกดตูดอะ <laughs> อยู่กับพวกเราอีกแล้วกับช่อง Phakdi Manee family นะคะ
แล้วก็กดเบียร์นะแล้วก็กดเบียร์นะ
กดมิลาน่าด้วยเหรอใส่จ้าทำมือไง จ้าทำมือด้วยค่ะจ้า จ้ามือแล้วลูกมือโอ้โหมืออยู่ข้างล่างตรงนั้นเหรอ จะได้สวัสดีครับทำมือยังไงครับ
สวัสดีค่ะ
ไปค่ะจักรยานคู่ใจไปไหนไปกัน ไม่ใช่ค่ะขับรถไม่เป็นนะคะ ต้องไปแต่จักรยานค่ะ ไปซื้อของกันก่อนนะคะ ไปยังไป
อะไร
นะมิลานะ กินอะไร ซื้อหมู ร้องเพลงเหรอ แล้วนะ จับดีๆนะลูกนะ เออ ล้มนะ
บุมบาบาบูบายูกุกิโยกิวาจงบัมบัวบัมบัวบัมบัว
มิลาน่าขอให้พี่ชายถอดชุดถอดรองเท้าให้นะคะ แต่ถ้านอนเนี่ยไม่เข้าใจทำไมต้องนอนขนาดนี้เลย
Yeah, okay. Oh, oh, oh. Okay.
ถอดได้ไหม ถอดได้เปล่า เอาใจเย็นๆถอดได้เปล่า มีน่าก็เอาแขนเข้ามาสิลูก อย่าไว้นะ เกือบแล้ว อีกข้างหนึ่งโอเค ขอบคุณค่ะพี่เจเดนด้วย มิลาน่ากินอะไรคะ โอ้โห มันต้องทำหน้าขนาดนั้นเลยเหรอลูก ขนมปังค่ะ พี่จะได้มีขนม <laughs> มักกะโรนีอ่ะ
มันใส่มักกะโรนีด้วย
อือหือแล้วตอนเย็นหนูจะกินอะไร
มักกะโรนี
ก็มักกะโรนี เจเน่อยากกินมักกะโรนีตอนเย็นนะคะ แต่แม่เก็บให้ต้องเก็บของก่อนนะโอเค ช่วยแม่เก็บของหยิบเสื้อหยิบรองเท้าตัวเองไปเก็บที่เดิมน้องด้วยไป เอาไปเก็บเลยเนี่ยเดินไป
แม่ดู
อยากรู้สึก
มาม่า มาม่า
ไม่เป็นไรเราหยิบไปเลย
แม่ดู
เด็กๆกินขนมนะคะแม่กินถั่วลันเตา เพราะว่าเมื่อวานทำให้เด็กๆลองแล้วไม่มีใครกินเลย อร่อยหวานอร่อยไม่ยอมกิน เห็นไหม
อะไร
อร่อย ถั่วลันเตา
เอา เราอยากกิน รูบี้
งั้นหนูกินชิปปี้ อะไร
Bye.
โอ้ gosh โอ้ gosh กินชีส ขอบคุณค่ะ ขอบคุณครับลูก
มาม่า
อุ้ย ขอบคุณ <laughs> ขอบคุณค่ะ ไม่เป็นไรลูกกินเลย เป็นปกติของทุกวันนะคะ ให้ลูกนั่งเล่นบนโต๊ะกินข้าวแล้วแม่ก็ไปดูดฝุ่นสักหน่อย แต่ว่าลูกสาวก็ตามติดแม่เป็นเงาเลยค่ะไปไหนไปการเล่นไปตามไปนะคะ เอาอะไร
มาม่าใหม่
แบ่งกัน เอาก็ให้น้องเลยลูก
นั่นดิ
เอา ไม่ใช่ของหนูใช้แก้วอื่นไม่ใช่เหรอ งั้นก็ไปหาแก้วอันอื่นมาให้น้องนะอ่ะโอเค ร้องเพลงเหรอเครื่องบิน ไม่มี เออเออ อย่าเล่นทำล้มเนี่ย มินาน่าไม่โยนสิลูก ล่วง เขาไม่เรียกว่าล่วงลูกเนี่ยเขาเรียกว่าโยนแล้วแหละ จะได้ล่วง อะไร อยากจะได้มีจูจูแล้ว บาบาจูจูแล้วมิลาน่ามีอะไร จิมจิมเนี่ย จะได้จูจูเนี่ย เนี่ยแล้วแม่อะ แม่ล่ะ อ๋อแม่ก็มีจูจูเหรอ ไม่ใช่ จิมจิมผู้หญิงก็มีจิมจิม เบาๆเบาๆ เจเดนเบาๆลูกไม่ตี มื้อเย็นของเด็กๆเป็นมักกะโรนีนะคะเพราะเจเดนบอกมาว่าอยากกินมักกะโรนีคนคุณพ่อกับแม่กับกิน ผัดถั่วนะคะ ผัดพริกแกงถั่วใส่หมูสามชั้นนะคะ ระหว่างทำไปก็มี คนมากวนอยู่เรื่อยๆนะคะ เป็นแบบนี้ทุกวันเหมือนเคยนะคะ อะไรไม่ละนะ ทำไมคะมาทำไม เอาไปแล้ว บาย
Ja. Ben je aan het doen? Teruggeven.
อร่อยไหมคะ อร่อยไหม อร่อย จะได้กินอะไร <laughs> ง่วงนอนเหรอเราอ่ะ จ๋า กินเลยค่ะ
Macaroni.
ทำวงกลม ปกติป้าป่าทำวันนี้แม่ทำอร่อยไหม กินได้ปะ ได้ อร่อยไหมป้าป้า
Jazeker.
<laughs> ทำอะไร ทำอะไรอ่ะ ก๊อปปี้ป้าเปล่า น้องนิคุส
Had iets langer gemogen.
<laughs> ยังนุ่มไม่พอ กรอบกรอบอร่อยออกป้าป่าอะไรลูก อ๋อ จะถ่ายด้วย ทำยังไงคะ
Crappy boon.
ทำยังไงลูก โอ้โห ต้องทำหน้าขนาดนั้นเลยเหรอมิลานะ <laughs>
Crappy boon.
อร่อยกรุบกรุบกรอบกรอบป้าป้า
Huh?
มิลานะ <laughs> ไม่ดูหรอกก็ไก่กินข้าวก่อน จ้า ทีวีหยุดไว้ก่อนค่ะ ยังไม่ดูนะ
Ja. Papa.
Hm?
Nee.
Nee? Even maar een nieuwe crocs besteld net.
หรือว่า
Nieuwe crocs.
อืม
Alleen,
แครบเลย
ja.
กรอบ ถั่วกรอบถั่วไม่อ่อน
Voor haar 21, 22.
ทุกคนกินเหรอชวนทุกคนกินเหรอ วันนี้ใครชนะป้าบัตรหรือเจเดน เจเดน เช็ดปากด้วยมีนะเช็ดปากด้วย
Baba ew.
นะเช็ดปากด้วย
Mond schoonmaken? Mond zo. Neus.
ลงดีๆสินั่งลง อย่า นั่งลงเดี๋ยวแม่เอาออก
Ah.
Hey, Mama.
1, 2, 3, go.
Go! Yay! Yay! Yay!
ขอขอบคุณทุกคนนะคะที่เข้ามารับชมยังไงก็ขอฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้กับพวกเราในการทำคลิปต่อๆไปด้วยนะคะ